แหละมาเป็นมักมักตาบุญแล้วกาตาบ้าก็ยังมีอยู่ในมักตาบุญนะถ้าเราเขียนนะ คนเขียนล่ะแค่จีบุญ นักเขียนน่ะนะแค่ติบ แค่จีบุญนักเขียนจากศัพท์ตัวเดียวเอง แล้วอะไรอีกอะ ห้องสมุด นะมักตาบะตุน ก็ยังมีคำว่ากาตาบะในขณะที่ห้องสมุดในภาษาอังกฤษน่ะ ไปเป็นอะไรละห้องสมุดน่ะอะไรนะ ฮะ นะห้องสมุดเนี่ย library ป่ะอะไรประมาณนั้นน่ะนะ แต่คำว่า write น่ะคำว่าเขียนน่ะ หายไปแล้วนะ อ่าเราจะเห็นว่าภาษาอาหรับเป็นภาษาที่แบบแปลกมากนะรากศัพท์เดียวโอ้โหผันไป นะเนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้แหละที่เป็น เป็นอะไรเป็นเสน่ห์ของภาษาอาหรับอ่ะอิลมุตัสรีฟวะอิลมุนนะฮวี อิลมุนะฮูฮะ สุ
คำคำเดียวมันไปได้หลายคำเลย
นะ อ่า
ใช้กันเลย
ใช่ อ่าเดี๋ยวจบตรงนี้ก็จะอินชาอัลลอฮ์วะอิลมุลมาอานีวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของมาอานีมาอานีเป็นจมะมาจากมะนา นะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความหมาย ให้มันสละสลวย นะ ให้มันสละสลวย มาอานี
Ilmu nahu.
อ่าอิลมุนะฮูก็นะวิชานะฮูของอ่าที่เรากำลังจะเรียนส่วนอิลมุลมาอานีเนี่ยเป็นอีกเล่มหนึ่ง นะ เป็นส่วนหนึ่งของวิชาบาลากอ หนังสือที่เราจะเรียนถ้าเราอยากเรียนก็นะ พื้นฐานเลยก็มี หนังสือเจาฮาเราะห์มักนูน นะ ก็มีหลายเล่ม ต่อไปที่เข้าอยู่ในหนัง ความรู้ที่เกี่ยวกับภาษาอาหรับ มาถึงอิลมูมาอานีและ วะอิลมุลบายาน วิชาที่เกี่ยวกับการ ชี้แจงแถลงไขให้สำนวนเนี่ยมันเกิดความชัดเจน นะเกิดความชัดเจน นะอิลมุลบายาน วะอิลมุลบะดียะ วิชาบะดียะ นะก็เป็นวิชาที่จะทำให้ คำพูดเนี่ยมันน่าฟังมากขึ้น นะมันน่าฟังมากขึ้นสละสลวยมากขึ้น จากเดิมเนี่ยมาอานีบายานบะเดียเนี่ยนะเดิมอ่ะเป็นวิชาเดียวกันอยู่ในวิชาเรียกว่าบาลากอแต่มาตอนหลังเนี่ยเขาแยก แยกเป็นส่วนๆไปก็แยกมาเป็น อิลมุลมาอานีอิลมุบายานอิลมุบะเดีย ต่อมาอิลมุลอารูด อิลมุอารูดเนี่ยเป็นวิชาที่เกี่ยวกับคำกลอน นะประโยคที่เป็นกลอน อ่าเป็นชะเอตนั่นเอง นะพอไปเจอชะเอตเนี่ย คำบางคำเนี่ยที่เราเคยเรียนในวิชานะฮูเนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้ว มันจะเพี้ยน ตัวอย่างเช่น เราอาจจะไปเจอฟาเอนซึ่งกฎเดิมนั้นมันจะต้อง นะเอ่อ ฟาเอนมันจะต้องรอฟอใช่ไหมมันจะต้องมัรฟัว แต่พอมันอยู่ในชะเอตเนี่ย บางทีมันจะต้องมันซูปเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้มันเกิดความ ไปกันได้อ่ะอ่าสอดคล้องกันระหว่างเบสกับเบส อิลมุอารูด นะ วะอิลมุกอวาฟี อิลมุกอวาฟีเนี่ยก็คือวิชาที่ว่าเกี่ยวกับคำลงท้าย นะคำลงท้ายในคำกลอน นะคำลงท้ายในคำกลอน เราจะสังเกตคำกลอนเนี่ยลงท้ายเนี่ยบางทีมันจะมีความสัมผัสกันนะนะ อย่างเช่นนะลองอะไรนะ ท่านวิชานะฮูก็มาตันอัลฟิยะกะลามุนาลับซุนมุฟีดุนกัสตากิมวัสมุนวะฟิลุนซุมมะฮารฟูนิลกะลิมเสียงอิมเหมือนกันนะ วะอิลมุกวานี วะอิลมุกวานีนะ วะอิลมุกวานีนะอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ ฮะ อากิตาบะ กวานีนะ อัลกิตาบะกฎของการเขียน กฎของการเขียน เช่นฮัมซานะนะ มันก็มีกฎของมันในการเขียนน่ะ นะบางทีเราจะเห็นนะฮัมซาตัวอลิฟใช่ไหมมีฮัมซาอยู่ข้างบนบางครั้งก็มีฮัมซาอยู่ข้างล่างใช่ป่ะ อ่าอันนี้ว่าด้วยกฎของการเขียน วะอิลมุกวานิลวะอิลมุกวานีนัลกิรออะห์ นะ วิชาที่เกี่ยวกับกฎของการอ่าน กฎของการอ่านซึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเสริมตรงนี้แหละนะ ว่าด้วยกฎของการอ่าน นะ ต่อไปวะอิลมุอินชาอิรรอซาอิล อินชาอิรรอซาอิล หมายถึงวิชาที่ว่าเกี่ยวกับการร่างกฎ ร่างจดหมาย ร่างสารขึ้นมา สารในที่นี้หมายถึงจดหมายหรือข้อความนะ การร่างขึ้นมานะให้ถูกต้อง ไม่เพียงแค่แค่การร่างจดหมายท่านวัลคุตบิ ก็คือการพูดคุตบะห์การพูด การพูดอะไรเขาเรียกว่าการพูดอะไรนะ ฮะ อ่าการพูดแบบใช้วาทศิลป์ หรือสุนทรพจน์อะไรประมาณเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาอิลมุลอาระบียะห์เช่นเดียวกัน วะอิลมุวะอิลวะอิลมุลมุฮาดะรอต และวิชาที่ว่าเกี่ยวกับการ โต้ตอบ การโต้ตอบ นะการสนทนาหรือการโต้ตอบ วะมินฮุตตะวารีคี วิชาที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของภาษาอาหรับ นะถ้าใครเรียนวิชานี้เนี่ยมันก็จะเรียนว่าเออ อาหรับเนี่ยมันมีกี่สำเนียงแล้วมันมีความเป็นมาอย่างอย่างไรถ้าพูดถึงกะลีมะเนี่ยเอ๊ะทำไม อิเซมมาก่อน มันก็มีความเป็นมามันมีการถกเถียงกันว่าเอ๊ะระหว่างอิเซมกับฟีอีนเนี่ยอะไรเกิดก่อนกัน นะเหมือนกับปัญหาไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันในวิชาภาษาอาหรับเนี่ยมันก็มีพูด ถกเถียงกันเช่นเดียวกัน นะอ้าว อิเซมหรือฟีอินมาก่อนหรือว่าฮารับมาก่อน ใครรู้ไหม อ่ะ ฮะ ผู้รู้บางท่านอาจเฉลยนะผู้รู้บางท่านบอกว่าอิเซมมาก่อน อิเซมเกิดก่อนฟีอิน เพราะอะไรอ้างอิงอายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอัลละมะอาดะมัลอัสมาอะกุลละฮา ตอนที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างนบีอาดัมน่ะ สิ่งแรกที่อัลลอฮฺสอนนบีอาดัมให้รู้ก็คืออัลอัสมา ชื่อนามของสิ่งต่างๆนะที่อยู่ในสวนสวรรค์ อัสมามาก่อน
แล้วก็คนที่อ้างว่าฟิกินมาก่อน
ฮะปีนมาก่อนไม่จำละ
ตอนนี้ล่ะก็
ฮะ
ก็เอาล็อกอันละมาก่อน อันละมา
อ่าเนี่ยก็ต้องไปดูในเรื่องของตะวาริก ตะวาริกหรือตาริกนั่นเองนะประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ ภาษาอาหรับ วัลมุรอดุบิอิลมิลอาระบียะฮุนาแต่ จุดมุ่งหมายของคำว่าวิชาภาษาอาหรับที่มุศอนนิฟได้กล่าวถึงฮุนาในที่นี้เนี่ย ไม่ใช่ รวบทั้งสิบสองวิชานะ แต่หมายถึงอิลมุนนะฮวีฟะกอตหมายถึงวิชานะฮูเท่านั้น นะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเข้าใจว่านี่เป็นมุกอดดิมะวิชาของภาษาอาหรับไม่ได้หมายถึงว่ามุศอนนิฟเขากำลังกำลังจะพูดถึงวิชาทั้งหมดเลยที่เกี่ยวข้องกับภาษาอาหรับทั้งหมดสิบสองวิชาเนี่ยมันมีกล่าวไว้ในนี้ทั้งหมดไม่ใช่อย่างนั้นเฉพาะวิชานะฮูเท่านั้น นะ อ่ะไปดูข้างนอกอีกนิดนึง นะนี่คือวิชาที่ว่าด้วยมุกอดดิมะอิลมุอาระบียะมุตัมมิมะลิมะซาอิลอัจรุมียะตะกูนูวาซิตะบัยนะฮาซึ่ง ตรงนี้เนี่ย นะ วาซิตะบัยนะฮาซึ่งจะเป็นตัวเชื่อม นะเป็นสื่อกลางระหว่างฮาระหว่างฮาฮากับฮาอัจรุมียะระหว่างหนังสืออัจรุมียะวะบัยนะกอยริฮาและ หนังสืออื่นๆมินัลมุตอวะลาที่แบบใหญ่กว่านี้ พูดง่ายๆว่าต่อไปนี้เนี่ยฉันจะ เกริ่นนำเกี่ยวกับวิชานะฮูนะเพื่อให้เราเนี่ยมี มีสื่อกลางมีพื้นฐานที่เราจะไปศึกษาต่อในหนังสือเล่มสูงขึ้นไปที่ยาวขึ้น นะฟะอัลลอฮุตะอาลาบิฮาหมดแค่นี้แหละสุดท้ายมุซันนิฟเนี่ยหรือชาเรห์มุซันนิฟเนี่ย เขาได้บอกว่านะฟะอัลลอฮุตะอาลาบิฮา อัลลอฮ์ได้ประทานประโยชน์อัลลอฮ์ได้ประทานประโยชน์นะบิฮาด้วยกับมันด้วยกับ ด้วยกับอะไรนะ ฮา ด้วยกับ มุกอดดิมะด้วยกับอะไรนะ ด้วยกับหนังสือกวากิบนี่แหละนะ อ่าหรือมุตัมมิมะลิมาไซลิอัจรุมียะห์ก็คือกวากิบนั่นแหละกะมานะฟะบิอัสลิฮา บิลฟิลฮายะ นะขอให้หนังสือเล่มนี้นะได้ยังประโยชน์ นะได้ยังประโยชน์เหมือนกับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ต้นฉบับของมันเนี่ย ได้ยังประโยชน์หมายถึงตัวมาตันอัจรุมียะห์เคยยังประโยชน์มาแล้วก็ขอให้หนังสือเล่มนี้ได้ยังประโยชน์เหมือนกับมาตันอัจรุมียะห์นั่นแหละ ยังประโยชน์ในไหนฟิลฮายาติในชีวิตในโลกนี้วะบะดัลมามาติและชีวิตหลังจากความตาย นะ ถ้าเราจะดูว่าใครฉลาดไม่ฉลาดนะดูตรงนี้นะ ดูว่าเขาขออะไรขอให้ ให้ประโยชน์นี่มันเกิดขึ้นจนกระทั่ง ถึงโลก หลังความตาย ส่วนใหญ่พวกเราอ่ะเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เรามักจะตัดสินแค่ เอ๊ะขอให้ดุนยาเนี่ยอยู่แค่นี้แหละมีกินหรืออะไรมีใช้แค่ดุนยานี้นะถามว่าได้ไหมก็ได้ศาสนาไม่ได้ห้ามนะถ้ามันถ้ามันไม่ขัดนะแต่ถ้าจะมองกันยาวๆนะนะ ฮะ มองแบบฉลาดนะ ให้มองว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะทำต่อไปเนี่ย มันยังประโยชน์ไม่ใช่แค่ในดุนยานี้ต้องถึงกระทั่งว่าเราตาย สมมุติอย่างนี้ละกัน เราบอกว่าเราจะทำสร้างอาคารอันหนึ่ง ให้ผู้คนได้ใช้ แค่นั้นพอละเราก็มีความสุขแล้วนะ เราก็จะได้แค่นั้นแหละความสุขในดุนยานี้ แต่ถ้าเราเนียดว่าเราทำเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์เพื่อให้อัลลอฮ์ตาลาพึงพอใจเพื่อให้แบบ เอ่ออะไรนะ คนทุกยุคเนี่ยได้ได้ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะ เราตายไปอะนะเราก็จะยังได้ประโยชน์จากตรงนี้ ถามว่าคุณค่ามันมากกว่าอันแรกไหมคุณค่ามันมากกว่าใครที่เนียดแบบนี้แหละเขาเรียกว่าฉลาด นะ ฉันนึกตัวอย่างอะไรไม่ออกนะขอนึกอย่างนี้ก็แล้วกัน บางทีเรารู้สึกว่ากังวลใจเอ๊ะ มาทำ YouTube กันใช่ไหม เฮ้ยอยากดังหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่กับการเนียดของคนทำอะนะถ้าเนียดว่าอยากดังมันก็ได้แค่นั้นนะแต่ถ้าเราเนียด ให้ได้ประโยชน์จนกระทั่งถึงวันที่เราตายยังไงมันจะส่งถึงเราตาย ส่งถึงวันที่เราตายแม้กระทั่งเราตายจริงๆแล้วอะนะ สิ่งที่เราทำคนที่มาเสพความรู้ของเราอะมันก็จะผลบุญเราก็จะได้ส่งถึงนะนี่แหละแสดงว่าโหฉลาดเป็นคนที่ฉลาดนะ ขนาดตายเลยยังได้ผลบุญเลยตายแล้วมันเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้แล้วผลบุญมันมาได้ยังไงเนี่ย นะ อันนี้เป็นยกยกตัวอย่างเฉยๆนะเพราะฉะนั้นน่ะ ใครก็แล้วแต่ตัวผมเองด้วยจะทำอะไรนะนึกให้ยาวนะ ใช่ทุกคนเนี่ยต้องการที่จะให้มันก่อเกิดประโยชน์กับตัวเองแหละ แต่มันจะฉลาดกว่าไหมจะดีกว่าไหมขอให้ไอ้สิ่งที่มันก่อเกิดประโยชน์เนี่ยมันส่งผลยาว ถึงเราจนกระทั่งเรา เราอยู่ในหลุมกุโบร์นะวันกิยามะห์เราก็ได้ได้อะไรนะได้ได้ใช้ได้ใช้ผลผลิตอันนี้ วะบะดัลมะมาตอินนะฮูอ่าเนี่ยอันเนี้ยฮะดีษสรรเสริญกอดีม นะประโยคต่อไปเนี่ยฮะดีษสรร สรรเสริญกอดีมอินนะฮูแท้จริงพระองค์นั้น กอรีบุญทรงใกล้มากหมายถึงความรู้ของพระองค์ ใกล้กับเรา มูจีบุดดะวาตเป็นผู้สอบเอ่อเป็นผู้ตอบรับดุอาทั้งหลาย นะเป็นผู้ตอบรับดุอาทั้งหลาย ซุมมะกาละอัลกะลามุฮุวัลลัฟซุลมุรักกะบุวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลัม